โอเคครับ ขอสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้จะเป็นของน่าเก็บของบล็อกแปดครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ Dragon Empire เนาะ Dragon Empire เนี่ยบล็อกนี้เขาจะได้เป็นสายใหม่คือสายโชโจโดจินั่นเองนะครับ ซึ่งเออถ้าเกิดผมเดาไม่ผิดนะ ตอนยุ่นน่ะไอ้งูตัวเนี้ยมันออกตอนท้ายบล็อกแปดซึ่งไทยผมไม่รู้นะครับ ซึ่งถ้าเกิด ตอนโชโจออกมาถามว่ามันเก่งไหมผมว่าเฉยๆนะครับ ถ้าเกิดให้เทียบกันงูแม่งเก่งกว่าเยอะเลยเว้ย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่งูกันก่อนครับ ตัวงูเนี่ย มันบอกว่าสามารถบาย โตเนี่ยหนึ่งใบหรือมากกว่า หลังจากนั้นมันได้ชื่อเกรดหนึ่งขึ้นไปครับ ที่ติด stealth หรือนินจานะใน bind zone ได้เนาะตรงนี้ต่อมา ซี บี หนึ่งเอาบอร์ดสองตัวเข้า soul หลังจากนั้นครับ search กองสองใบครับ ที่ชื่อเหมือนกับมันแล้ว call ลงมาปัดห้าพันได้ ถามว่าตัวมันจะมีชื่อเยอะขนาดนั้นได้ยังไงครับ เราก็ต้องกดเทคบนก่อนถูกไหม แล้วค่อยกดเทคนี้นะครับ อ่าประมาณนี้ ถ้าฝั่งตรงข้ามเป็นเกรดสามครับ stealth ทุกตัวครับเป็นบอร์ดสามารถตีจากแถวหลังได้ หมายความว่า deck มันตีได้หกทีนะ อ่าประมาณนี้ ตัวมันเป็นตัวหนึ่งที่เก่งมากๆเลยครับตัวนี้ ก็ถ้าเกิดใครเล่นโชโจแล้วยังไม่สะใจฮะ ลองเก็บ promo ใบนี้มาสักสี่ใบแล้วลองเล่นดูครับ บอกเลยว่าสะใจมากนะฮะ ต่อมาโชโจเนี่ยบอกว่า bind stealth ครับสองใบนะครับ หลังจากนั้นเลือกช่อง rear guard ของฝั่งตรงข้ามครับ bind ทั้งช่องไอพวก resist กันไม่ได้นะครับ จบ turn กลับขึ้นมือครับ ต่อมาเวลาตีสามารถ ซี บี หนึ่งครับ แล้วก็เอา rear guard นะครับ เข้า soul สองตัวเนาะ หลังจากนั้นเลือก stealth จาก bind zone call ลงมาได้ฝั่งตรงข้ามเป็นเกรดสามพวกมันจะปัดคนละหมื่นด้วยนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้เนาะสำหรับเจ้าโชโจเนาะก็ตอนนี้มันอาจจะยังไม่ค่อยเก่งฮะเดี๋ยวรอไปก่อนเดี๋ยวมันมีช่วงเก่งของมันแน่นอนครับโชโจบล็อกสิบเอ็ดมันจะเริ่มเป็น deck control แล้วก็เก่งสุดก็คือตอน ดี แซด บี ที ศูนย์ สาม นู่นเลยนะนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้สำหรับโชโจนะฮะ ไม่มันเลือกใบหนึ่งเสียมันเก็บสองแต่มัน call หนึ่งใช่ปะ อ่า แต่ว่ามันห้า wave ได้นี่ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดมันมีตัว promo แต่ว่า มันไม่ได้อยู่ในบล็อกแปดเนาะนะครับ อันนี้ผมพาไปดูแล้วกันนะ เผื่อคนอยากเก็บอ่าใบนี้ แนะนำว่าเก็บไว้นะอนาคต promo หรือว่าได้ใช้ชัวร์นะครับใบนี้นะใบนี้เขาบอกว่า เวลาใบนี้เข้า soul นะครับจาก deck หรือ rear guard ก็ได้ turn เรา สามารถ bind ตัวเอง soul charge หนึ่งได้ครับ ต่อมาครับใน bind zone ถ้าเกิดมี unit สองตัวครับ ที่เป็น rear guard นะเข้า soul ครับ ในเวลาเดียวกันครับ สามารถ ซี บี call ได้ ก็หมายความว่าถ้าเกิดโชโจร่างเนี้ยมันเก็บสองหน้า แล้วเรา call ตัวหนึ่งแล้วเทคตัวนี้ ซี บี หนึ่ง call ได้นะครับ ก็ประมาณนี้ ต่อมาตัวนี้ครับ บอกว่าลง rear guard จาก bind zone ปัด ห้าพัน ครับ เวลาตีเราสามารถเลือกบายฝ่ายข้ามดีดกลับใต้กองได้ ก็คือมันจะไม่กลับขึ้นมือนั่นเองนะ ต่อมา เดี๋ยวเราพูดของโชโจให้หมดก่อนนะฮะ ก็ตัวนี้บอกว่าลงจากมือสามารถ ซี บี ครับ เลือกบายของฝ่ายข้ามใบหนึ่งครับ เราสามารถเอามันกลับใต้กองได้เนาะแต่ถ้าเกิดไม่เอากลับใต้กองใช่ไหม เลือก unit ติด stealth ครับ เกรดไม่เกิน van call ลงมาได้นะ ก็เอาไว้ดีดบายนะใบนี้ ต่อมาตัวนี้ครับ บอกว่าลง rear guard เราสามารถเอา normal unit ครับ ชื่อเดียวกับมันจาก drop นะฮะกลับใต้กองได้ แล้วจะปัด ห้าพัน ตัวนี้อยู่กับเมกโลโนสุจิได้นะครับ แนะนำว่าถ้าเกิดจะเล่นก็เก็บมาไว้ได้นะตัวนี้นะฮะ ไม่แย่เช่นกันฮะตัวนี้นะ ต่อมาเป็น Lifeline โชโจครับ ก็แนะนำว่าให้เก็บทั้งสองใบครับ เพราะว่าทั้งสองใบนี้เนี่ยมันจะมีเทคล่างบอกว่าใน bind zone ถ้าเกิด vanguard เราเป็น stealth นะครับ เกรดหนึ่งหรือสูงกว่า ถ้าเกิดเป็นเกรดสองก็รู้สึกว่าจะเป็นเกรดสองหรือสูงกว่านะ สามารถ soul blast call ได้ง่ายๆเลยครับตรงนี้ อ่ะโชโจมาแล้ว ต่อมาจะเป็นของทามายุระจะมีทั้งหมดสามใบนะครับ ก็จะมีเป็นไอ้สองตัวนี้ ซึ่งพูดตัวตัวนี้ก่อนเนาะ ตัวนี้บอกว่า เวลามันอยู่ใน soul และลง drop นะครับใน turn เราสามารถ ซี บี หนึ่งครับ call ใบนี้แถวหลังได้ ในคอลัมน์เดียวกับ unit ติดลิลิมินะฮะ ตรงนี้มันไม่บอกว่าลิลิมิเกรดอะไร สามารถเล่นเกรดหนึ่งคู่เกรดหนึ่งได้ ต่อมาตอนจบ turn ที่เป็น boost สามารถรวบคอลัมน์มันเข้า soul ได้ หลังจากนั้นถ้าเกิดเรารวบลิลิมิใช่ไหม มันสามารถเลือกคนหนึ่งปัด ห้าพัน ได้ครับ แต่ว่าถ้าเกิดรวบคนอื่นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ตัวนี้เช่นกันครับ จะ call ในคอลัมน์เดียวกับลาลามินะ แล้วก็เวลารวบลาลามิเนี่ย turn นี้ไม่เคย counter charge สามารถ soul blast หนึ่ง counter charge ได้นะครับ ต่อมาเป็นออเดอร์สุดเทพของมันครับ ก็คือ soul blast สองครับ vanguard เป็นทามายุระเราสามารถเลือกลิลิมิครับ แล้วก็ลาลามิเนี่ยจาก drop นะชุบขึ้นมาได้ ตรงนี้เรา soul blast ก่อนแล้วค่อยชุบนะ อ่า ประมาณนั้น ซึ่งก็คือถ้าเกิดเรา soul blast เป็นตัวเกรดสองสองตัวใช่ปะ อ่า ทีนี้เราชุบเกรดสองสองตัวขึ้นมาปุ๊บ หลังจากนั้นเราก็ text soul blast สองของตัวไหนก็ได้ตัวหนึ่งนะฮะ soul blast เกรดหนึ่งออกสอง ซี บี ก็คือได้บอกสองตัวแล้วนะ ก็คือเต็มสามเลนนะนะ เออ ประมาณนั้น อ่ะต่อมาจะเป็นของนอกสายครับ ก็จะเป็นตัวแรกครับใบนี้บอกว่า soul blast หนึ่งครับฝั่งตรงข้ามเลือกดอกสามใบสั่งบาย อ่า แต่ถ้าเกิดไม่บายครับ มันจะปัดหมื่นหนึ่งนะฮะ เอาไว้เคลียร์หลุมได้ เออแล้วก็ต่อมาจะเป็นตัวนี้ บอกว่า เวลา unit ตัวอื่นครับ ลง rear guard นะครับ ในคอลัมน์เดียวกับมันนะครับ ไอตัวที่ลงจะปัดห้าพันครับ ก็คือไอตัวพวกนี้ก็ไม่สำคัญเลยนะ จริงๆคอมนี้มันซื้อเพื่อเล่นโชโจโดยเฉพาะเลยนะสำหรับเจ้าตัวบล็อกแปดนะฮะ อ่า ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับบล็อกแปดเนาะจริงๆมันก็ไม่มีอะไรแล้วนะเท่าที่ผมนั่งอ่านก็น่าจะมีแค่นี้นะฮะ อ่ะแต่ว่าถ้าเกิดจะเล่นโชโจก็เก็บพวกนินจามาด้วยเนาะแล้วพวกพวก Order Calamity เนี่ยถ้าเกิดจะเล่นเป็น กี โฟ ก็เก็บมาไว้ได้ครับเพราะว่าเทคพวกมันก็ไม่มีอะไรเลย search deck จน Calamity เนาะเอาขึ้นมือได้ไม่มีอะไรเลยครับ ก็ถ้าเกิดจะเล่นก็เก็บออเดอร์ภัยพิบัติพวกนี้เอาไว้ใส่ลายๆ กี โฟ ได้นะครับ โอเคนะครับก็สำหรับ nation นี้ก็น่าจะมีประมาณนี้เดี๋ยวเราไปที่ nation ถัดไปกันเลย โอเคครับมาต่อกันที่ Dark State นะฮะคลิปที่แล้วเราพูดถึงลูเคียกันไปแล้วใช่ปะแต่คลิปนั้นเหมือนจะไม่ครบนะผมลืมหลายอย่างเลยนะฮะ ก็ไม่ว่าจะเป็น cycle soul แต่เดี๋ยวเราค่อยพูดกันในอนาคตก็ได้เนาะ นะครับเดี๋ยวเราพูดกันในบล็อกอันใกล้นี้ก่อนนกฮูกนะครับแนะนำว่าถ้าเกิดคนมีก็ใช้ได้ครับแต่ถ้าเกิดไม่มีผมว่าใช้ โฟร์ เค ก็ได้ เพราะว่ามันบอกว่า เวลาใบเนี้ยโดนดูดจาก rear guard เข้า soul จาก text Vanguard สามารถเลื่อนหลุมเข้า soul ได้ครับ ซึ่งก็คือ เราจะต้องใช้เทคโลเคียเนี่ยดูดเข้าไปเนาะ นะครับถามว่าระหว่าง โฟร์ เค กับตัวนี้อะไรใช้ง่ายกว่ากันก็คงต้องบอกว่าใบนี้เนาะแต่ว่าในตอนช่วงที่ผมเล่นผมใช้ โฟร์ เค ผมว่ามันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะเพราะว่าการวน soul ของมันเนี่ย ค่อนข้างง่ายนะครับขอแค่มันต่อหลังอยู่นะฮะแล้วถามว่าถ้าเกิดมันมีเกรดสามใน soul เราจะเคลียร์ไงใช่ไหมเทคโลเคียครับเคลียร์ได้เลยนะฮะไม่ยากใช่ไหมเออประมาณนั้น โอเคต่อมาครับเพราะว่าเทคไอตัว โฟร์ เค อะมันเกิดในช่วง Battle Phase เนาะตอนช่วง Battle Phase เราเคลียร์ได้อยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็นออเดอร์ลูเคียเกรดสามใน soul หรือจะเป็นไอตัวไงแดมใช่ปะเราก็ใช้เทคลูเคียล่าออกมาใน soul มันก็ไม่มีเกรดสามนะครับผมก็เลยว่า โฟร์ เค อะก็ใช้ได้ครับแต่ถ้าเกิดคนมีตัวนี้ก็ใช้ได้ครับแต่ว่าถ้าเกิดถามว่าใส่คู่ได้ไหมได้นะครับแต่ถามว่าตัวนี้เนี่ยอนาคตมันได้ใช้ยาวไหมก็ตอบว่าคงไม่ฮะ เพราะว่าอนาคตมันจะมีตัวที่ดูด soul ได้มากกว่านี้มาครับ โอเคครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะลูเคียเนี่ย เออเทคบอกว่า ซี บี หนึ่ง มือยัด soul เลือกสามเกตใน soul เกตต่างกัน call ลงมาฝั่งข้ามเป็นเกตสามปัด ห้าพัน ครับจบ turn ดูดบอลสองตัวเข้า soul จั่วหนึ่งได้ นะครับ ต่อมาตัวนี้ก็ลง rear guard จาก soul นะครับ van เป็นลูเคียสามารถ soul blast อย่างแดมได้ ต่อมาตัวนี้ครับลง rear guard นะครับสามารถเอามือหนึ่งใบยัด soul และจั่วหนึ่งได้ต่อมาใน turn เรา ถ้ามี vanguard เป็นลูเคียแล้ว มีการ์ดจาก soul สองใบนะครับปัดหมื่นหนึ่งสี่ใบปัดสองหมื่นนะฮะอันนี้ ต่อมาก็พูดของลูเคียให้หมดก่อนเนาะนะครับ ตัวนี้ ลงแถวหลัง vanguard เป็นลูเคียครับ soul blast หนึ่งให้ text van แถวหน้าที่เป็น rear guard จะปัดเพิ่มอีกห้าพันนะครับตัวนี้แรงมาก ต่อมาก็ตัวนี้เป็น option ครับลง rear guard จาก soul ตัวมันจะปัด ห้าพัน ได้เทคคือเวลา boost hit วิ่งเข้า soul จั่วหนึ่งได้เล่นกับลูเคียได้ชัวร์ๆครับอันนี้ เอ่อต่อมาเป็นออเดอร์เนาะออเดอร์บอกว่าเล่นจาก soul ได้ ซี บี หนึ่งนะครับเลือกตัวหนึ่งได้เทคก็คือ มันจะวิ่งเข้า soul ครับเวลา vanguard ตี สามารถเลือก Pale Moon เกรดไม่เกิน van call มาได้หมายความว่าอะไรครับสามารถชี้มังกร แล้วมังกรวิ่งเข้า soul แล้วโดดออกมาได้อีกรอบนึงนะอ่าประมาณนี้ครับ ซึ่งลูเคียก็สั้นๆประมาณนี้ ก็ถ้าเกิดใครมีนกฮูกก็ใส่ครับไม่มีก็ใช้ โฟร์เค แทนได้นะฮะ มันไม่เรียกว่าแทนได้หรอกมันเรียกว่าเป็นตำแหน่งเดียวกันที่หา soul ได้ดีกว่าเนาะเพราะว่าการที่เราจะใช้นกฮูกได้บ่อยๆเนี่ยเราก็ต้องใช้ลูเคียลากมันออกมาทุก turn นะแต่มันไม่ใช่เรื่องยาก แต่สำหรับผมแล้วการที่เราลากนกฮูกทุก turn เนี่ยมันหมายความว่าเราจะไม่สามารถลากเป็นตัวแจกพลังตัวนี้ได้เลยนะครับอ่าเพราะว่าตัวลูเคียเนี่ยมันต้องขอเกรดต่างกันเท่านั้นซึ่งตอนนี้ไอตัวสลับตัวจากบล็อกสิบเอ็ดมันยังไม่มานะครับ อ่าก็ ประมาณนี้สำหรับลูเคียส่วนที่เหลือนะครับจะเป็นของคีออสนะฮะ อ่ะใบแรกก่อน ใบนี้เนี่ยบอกว่าใน turn เราถ้าเกิด soul มีแปดใบหรือมากกว่าชื่อต่างกันนะครับปัก ห้าพัน boost ได้ต่อมาถ้าเกิด soul มีแปดหรือมากกว่าครับชื่อต่างกันเหมือนกันครับสามารถเสร็จจากแถวหลังและบวก ห้าพัน ได้ ต่อมาตัวนี้ เวลาวิ่งเข้า soul โดย text การ์ดใน turn เรานะครับ ถ้า vanguard เป็น glitter สามารถเลือก vanguard บวก ห้าพัน ได้ไอ้นี่คือของคีออสชัวร์ๆนะ อ่ะต่อมาครับมีคันนี้มีสอง deck ที่ใช้นะครับจะเป็นตัวคีออสเองแล้วก็เมสไซย่านะครับไม่ได้บอกว่าลง rear guard soul charge หนึ่งได้ครับ ถ้า vanguard เป็นเกรดสามวิ่งเข้า soul เลือกเกรดสามมิคานิครับจาก soul ขึ้นมือได้เออไม่ใช่สิอะ call ลง rear guard เนาะนะฮะ แล้วก็ ใน soul นะครับ เวลาเราจะนับชื่อต่างจาก soul นะครับ เอาไปหนึ่งนะ เหมือนมันจะทำให้ตัวเองอะนับเป็นชื่อต่างกันเนาะนะฮะ เออมันจะนับตัวเองเป็นชื่อต่างถ้าเกิดผมอ่านไม่ผิดนะเทคล่างไม่เคยเห็นเทคนี้เหมือนกันนะปกติก็ใช้แค่สองเทคบนนะฮะเดี๋ยวผมขอเช็คให้ชัวร์แล้วกันเนาะนะครับแต่ผมคิดว่าเท่าที่ผมอ่านก็น่าจะใช่แบบนั้นฮะถ้าเกิดมีตัวเองใน soul หลายๆใบเนี่ยจะนับว่าเป็นชื่อต่างกันนะฮะเออ น่าจะประมาณนั้นฮะ อ่าใช่ฮะ สำหรับตัวเกณฑ์หนึ่งไอตัวเคียวตัวนี้ soul จะนับเป็นชื่อต่างกันเวลานับ เทคนะฮะอ่าประมาณนั้น โอเค ต่อมาครับ คิดว่าน่าจะหมดแล้วปะอ๋อมีออเดอร์เคียวอีกใบนะฮะ vanguard เป็นคีออสครับเลือก vanguard ปัดหมื่นได้ครับหลังจากนั้นครับเลือกสาม normal unit ครับจาก drop นะ เอาเข้า soul แล้วก็ เอามันไว้ใต้กองแต่ผมว่ามันไม่เก่งเท่าไอโปรโมคีออสนะนะ อ่าก็ประมาณนี้สำหรับสีม่วงถามว่ามีอะไรน่าเก็บบ้างใช่ไหมถ้าเกิดมันไม่นับเรื่องที่คุณเล่นลูเคียนะผมว่า ก็คงจะมีมีแค่มิคานินะอ่ะตัวนี้ให้เป็น option ครับแต่ผมว่ามันไม่ค่อยเก่งนะมันบอกว่า ลง rear guard ครับจากโซ่ ถ้าเกิดมี dam เนี่ย ป้อมสี่ใบขึ้นไปครับบายตัวเอง หงาย dam ได้นะฮะผมว่าของน่าเก็บก็คงมีแค่มิคานินะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปที่สีถัดไปกันเลยนะฮะ โอเคมาต่อกันที่เออบันเกตเนาะบันเกตเนี่ยสายใหม่จะเป็นอากิเต้นะครับ ซึ่งบล็อกนี้จะมีของเอวาด้วยแต่ของเอวาน้อยกว่าผมขอพูดเอวาก่อนเนาะ เออเอวาเนี่ยจะได้ของเทพขึ้นมาหนึ่งใบซึ่งทำให้บล็อกนี้มันโคตรเก่งนะฮะ มันบอกว่าเวลาเข้า order zone ครับเปิด top ห้านะฮะ เราสามารถเลือก call ได้ตัวหนึ่งและสับกองเนาะต่อมา rest ตัวมันนะครับไม่สิ rest สามห้องวิจัยคือออเดอร์ห้องวิจัยสามใบนะอะไรก็ได้ หลังจากนั้นเลือกกิตเตอร์ครับปัด ห้าพัน กิตเตอร์มีสองตัวมีออคคูไดกับตัวเอวาเนาะนะครับ ก็ใบนี้เก็บเต็มสี่อยู่แล้วนะ ตัวนี้ครับบอกว่า ถ้าเกิดใน order zone เนี่ย มีสามใบหรือมากกว่าเป็น set order ตัวพี่เขาจะปัด ห้าพัน บวกชิว ห้าพัน ทำงานใน turn ฝั่งข้ามด้วยนะฮะ ต่อมานะครับบอกว่าลง rear guard นะครับจากเทคนะครับแล้ว order zone เนี่ย มี research สามใบครับใบนี้สามารถตี unit ในแถวหน้าทั้งหมดได้นะครับซึ่งตัวนี้ถามว่าเก่งเท่าตัวเก่าไหมก็คงตอบว่าไม่ครับแต่ว่าได้ใช้นิดหน่อยฮะอันนี้ ก็ประมาณนี้เอวาก็เก็บสองใบนี้มาอย่างสี่กันนะครับไม่มีปัญหาอะไรเนาะ นะครับต่อมาครับ อากิเต้เนี่ยจะเป็น deck ที่เล่นกับไคจูเป็นหลักนะฮะ ซึ่งเขาจะมีออเดอร์สุดเทพใบนี้มาด้วยเนาะ ซึ่งก็คือออเดอร์ภูเขาไฟครับออเดอร์ภูเขาไฟเนี่ยบอกว่าเข้า order zone ครับเปิด top ห้า เราสามารถเลือกสองใบครับ ที่ติด monster นะฮะใบหนึ่งขึ้นมือใบหนึ่งลงหลุมนะครับซึ่งใบนี้อนาคตเนี่ยเอวาได้ใช้นะแต่อีกนานนะแต่เก็บไว้ก็ได้เก็บไว้สองใบก็ได้ครับ rest ตัวมันเลือก monster จาก drop นะครับเอาเข้า order zone นะฮะ โอเค แล้วก็มีคันนี้เนี่ยอย่างที่บอกเล่นเมสเซยาก็เก็บไว้เนาะ สี่ใบนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาไล่อากิเต้กันดีกว่าฮะ เออแล้วก็ใบนี้เอวาเก็บมาใช้ในอนาคตได้นะนิดหน่อยครับสองใบก็ได้ครับไม่ต้องเก็บเยอะ เท่าที่ผมไล่สีเทามันน่าจะมีแค่นี้ครับบล็อกนี้นะเออที่มันได้ใช้อะนะ ซึ่งบล็อกนี้มันจะเป็นการเริ่มใส่ใหม่ซะมากกว่าของซับใส่เก่ามันเลยไม่เยอะเนาะแต่ว่าแค่ได้สองใบนี้มาก็เอวาก็เก่งขึ้นเยอะแล้วนะ โอเคอากิเต้ครับบอกว่า เวลา rear guard ที่เป็น monster ลงมาครับ เราสามารถเก็บชื่อเดียวกับใบนั้นได้ เอาไว้ใต้กองนะ แล้วตัวนั้นปัดหนึ่งหมื่นครับ แค่นี้ ต่อมาเวลาตีครับ ถ้าเกิดใน Order Zone เนี่ย มี research อยู่สามารถ ซี บี หนึ่ง ครับทำเทคข้างล่างนี้ทั้งหมด ถ้าเกิดใน Order Zone เนี่ยมี research สามใบครับหรือห้องวิจัยนั่นแหละนะ สามารถเลือก rear guard หนึ่งตัวครับที่ติด monster นะฮะ เอาเข้า Order Zone ได้ หลังจากนั้นเปิด top เจ็ดครับ เลือกหนึ่งใบติด monster นะฮะ จากนั้น call ลงมาได้ ถามว่า deck มันเก่งไหม ตอนนี้ก็ยังครับ แต่ว่าประมาณ ดี แซด บี ที คิว สาม ผมว่ามันเริ่มเก่งนะ เออ แต่ว่าตอนนี้ยังครับ เพราะว่า deck เนี้ยเทคเนี้ยมันไม่ดีอ่ะ มันเปิดเจ็ด call บางทีมันเปิดไม่เจอเลยนะ เออ โอเค สามัญอีกใบหนึ่งครับใบนี้นะครับ มันบอกว่าลง rear guard ซี บี หนึ่ง ครับ เปิด deck หนึ่งใบครับที่เป็น set order โชว์ครับ ถ้าเกิดใน order zone เนี่ย มีการ์ดชื่อเหมือนกับการ์ดใบนั้นครับ เอาขึ้นมือแล้วก็สับกองได้นะครับ ต่อมาเวลามันตี เราสามารถเลือกสอง set order ครับ ที่ชื่อเหมือนกันใน order zone นะ ถ้าเกิดเลือกสองใบตัวมันจะปัดหมื่นหนึ่งครับ ตัวนี้ก็เอาไว้ search set order ได้นะนะครับ ก็เป็นสามัญระดับหนึ่งนะเก็บมาก็ได้ครับ โอเค ต่อมาครับ เป็นไคจูของ deck มันละ ลง rear guard ครับ เลือก rear guard ของฝ่ายข้ามนะครับ เกรดไม่เกิน research นะครับ ใน order zone ยิงได้นะฮะ ต่อมาเวลาตีครับ ถ้าใน order zone เนี่ยมี research สามใบจะปัด ห้าพัน ครับ ไม่มีอะไรแล้วอันนี้ ต่อมาตัวนี้ลง rear guard เราสามารถเลือก monster นะครับ จาก drop เอาเข้า order zone ได้ หลังจากนั้น guardian นะ ถ้าเกิดใน order zone เนี่ยมี research นะฮะสองใบหรือมากกว่า มันจะบวก shield ห้าพัน ต่อมาตัวนี้ ลง rear guard ครับ มี vanguard เป็นอากิเต้นะฮะ หรือว่าเป็นกิตเตอร์เอวาก็ได้ สามารถ soul blast สองจั่วหนึ่งได้ แล้วก็ใน turn เราถ้าเกิด order zone เนี่ย มีสาม research จะปัดอีกห้าพันก็ถามว่าบล็อกนี้ถ้าเกิดเราไม่นับเรื่องอากิเต้กับเอวาเนี่ยเราเก็บอะไรได้บ้างครับ ก็ ถ้าเกิดคนจะเล่นค้างคาวนะ ผมก็คงแนะนำใบนี้ติดกับใบนี้มาด้วยสองใบนี้ เพราะว่าใบนี้เนี่ยถึงมันจะแปะจากมือไม่ได้ใช่ปะค้างคาว แต่ค้างคาวมันลากหัวกองได้นะ ก็ถ้าเกิดเอาสำคัญจริงๆนะ ผมว่าแค่นี้ เออ น่าจะประมาณประมาณนี้ครับ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ค้างคาวคุณก็เอาออเดอร์เกรดสามเอวาออกนะ อ่า ประมาณนี้ครับสำหรับบล็อกนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปที่ nation ถัดไปกันเลย โอเค มาต่อกันที่ Heater Sanctuary ครับ ก็จะมี Encounter ใหม่จะเป็นมิโนวาเนาะ อ่า มิโนวานะครับ มิโนวาจะเป็น deck ตีหลายทีครับ มีเวทั้ง van ทั้ง rear นะฮะ มันบอกว่าใน turn เราถ้าเกิด soul มีเกรดสามเลกาเลียจะปัด ห้าพัน เนาะ ตัวบ้านหนึ่งครับ เปิด top deck ได้ เลือกได้ว่าไว้ top หรือเข้า soul ต่อมาจบ turn ที่ตีเกรดสามสามารถ ซี บี หนึ่ง soul blast สามครับ ทิ้งเจสิตใบหนึ่งลุกได้ ลบได้หนึ่งนะ อ่ะแล้วก็ตัวไงแดมครับ บอกว่าตอนจบ battle ที่ตี ถ้ามี vanguard เป็นมินาวาสามารถ soul blast หนึ่งครับ เลือก vanguard ปัดห้าพันวิ่งเข้า soul หงาย dam ได้ ต่อมาตัวทำ wave อันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ ตัว soul blast ออกก็ ซี บี Call ได้เนาะอันนี้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวพูดมินาวาให้จบทีเดียวเลยแล้วกันเนาะนะฮะอ่ามินาวาหมดแล้วต่อมาเดี๋ยวผมขอพูดถึง เป็นทีเกียร์แล้วกันครับทีเกียร์เนี่ยจะได้สองใบไม่สิสามใบ นะฮะใบแรกก่อนออเดอร์ตัวนี้บอกว่าเข้า order zone ครับ ซี บี จั่วได้นะฮะ ต่อมา ถ้ามี vanguard เป็นเกรดสามเทเกียร์ครับ เราสามารถเอาใบนี้จาก order zone เนี่ยลง drop ได้ หลังจากนั้น เลือกเกรดสามหรือสูงกว่าครับที่เป็นเทเกียร์นะครับ ชื่อต่างจาก vanguard นะฮะ ride ลงมาในสภาพ stand ครับ ถามว่าโดยนี้มันเก่งยังไงใช่ไหมคือ ปกติเราจะต้อง ride เทเกียร์นะครับ สลับกันไปสลับกันมาใช่ปะ แต่ว่าใบนี้มันสามารถทำให้เราเล่นร่างดำ ซ้อนกับสอง turn ได้ถูกปะเพราะว่าสมมติ turn แรกเราเล่นร่างดำไปแล้ว turn สองเราต้อง ride ร่างขาวถูกปะใช้เทคใบนี้โยนทิ้งแล้วก็ ride ร่างดำทับอีกรอบหนึ่งได้นะครับ ประมาณนี้ ต่อมาตัวนี้ครับบอกว่า เวลาโดนทิ้งจากมือครับใน turn เรา vanguard เป็น glitter ครับ ก็คือเทเกียร์นั่นแหละนะ สามารถ ซี บี จั่วได้ ของทีเกียร์ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อมาครับ ก็จะเป็นเมเปิลอีกใบหนึ่ง อันนี้ก็ ของเทเกียร์เช่นกันครับ แต่ที่อื่นใช้ได้ มันบอกว่า ถ้ามี vanguard เป็นเกียร์สามนะฮะ ลงมาในช่วง ride phase ถ้าเกิดเราเพอนะฮะ และเราไม่มีตัวมันบนบอร์ดนะฮะ สามารถชุบขึ้นมาได้แล้วปัดอีกห้าพันเนาะ ต่อมาครับ เวลา unit ในคอลัมน์เดียวกับมันรับลุกนะ สามารถลุกตามได้ ถ้าเกิดลุกจบ turn ก็ระเบิดตัวเองทิ้ง ถามว่าตัวนี้ถ้าเกิดไม่เพอมันชุบได้ไหม ไม่ได้นะครับ ถามว่าคนนี้ใส่กับใครได้บ้างในปัจจุบัน ก็คงจะมีแกมเกตแน่นอนหนึ่ง deck ครับ <laughs> ก็เก็บไว้ก็ได้ พวกเรซีเอลอะไรก็ใช้นะ เออ เก็บไว้ก็ได้ครับเมเปิลใบนี้นะ แต่ว่าข้อควรระวังครับ เวลาคุณจะชุบ คุณชุบเกรดสองก่อน ค่อยชุบเกรดหนึ่งนะ ถ้าเกิดคุณชุบเกรดหนึ่งก่อน เกรดสองมันขึ้นไม่ได้นะ โอเค ต่อมาก็จะเป็นของสามัญละใบนี้ บอกว่า จบ battle ครับ ที่มันตี ถ้าเกิดโดน boost และ dam คว่ำสามใบครับ สามารถวิ่งเข้า soul หงาย dam ได้อยู่กับแกมเกตได้ ตัวนี้เหมือนกัน เวลาลง rear จาก text สามารถ ซี บี จั่วบวกห้าพันได้ อยู่กับแกมเกตได้เช่นกันครับ เอามาเป็นตัวจั่วนะ อ่าประมาณนี้ แล้วก็ใบนี้ก็ใส่กับแกมเกตได้นะ เออต่อมาใบนี้ครับ เออใบนี้เนี่ยใส่กับโซไลรอนในอนาคตได้ แล้วก็ แกมเกตก็ใช้ได้ครับ มันบอกว่าเวลา boost vanguard มันเกตสามสามารถ soul charge หนึ่งได้นะฮะ ก็ของน่าเก็บบล็อกนี้ใช่ไหมถ้าเกิดเอาในใจผมอะ่ะมันก็คงจะมีแค่ตรงไหนแดมกับตัวนี้นะฮะแล้วก็เมเปิลแล้วก็ออเดอร์ครับ อ่ะก็ประมาณนั้นเนาะ ออเดอร์ครับ ซี บี หนึ่งจั่วสองเลือกมือสองใบเกรดไม่เกิน van call ได้แต่ถ้าเกิดใบนั้นมัน call ไปได้ก็ทิ้งนะฮะไม่มีอะไรนะฮะ ก็อย่างที่ผมบอกถ้าเกิดไม่รวมเรื่องมิโนวานะครับเราก็จะตัดแบบนี้ นะฮะ แล้วก็เหลือไว้ แค่เนี้ยสี่ใบที่น่าเก็บนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปต่อที่ nation จัดไปกันเลย ต่อมาครับของสีเขียวเนี่ยเอ่อเก็บจอกมาด้วยกันได้จริงๆทุก deck ควรเก็บจอกเลยนะแต่ว่ามันมีแค่ลูเคียที่มันใช้ไม่คุ้มอะเพราะว่ามันต้องเล่นออเดอร์ตัวเองนะ ก็ เราไม่เล่น Maelstrom ใช่ปะ complete เนี่ยเราก็คงต้องซื้อหมดอยู่แล้วถูกปะอ่าแต่เดี๋ยวผมพูด Maelstrom คร่าวๆให้เผื่อคนไม่ดูคลิปนั้นเนาะ อ่า Maelstrom เนี่ยบอกว่าทิ้งมือหนึ่งครับเลือก Aqua Force ครับหรือว่า Tear Dragon จาก soul call ออกมาได้มันได้เทคคือ ถ้าฝั่งตรงข้ามมันเกรดสามครับ ตีเป็นรอบแรกสามารถ ซี บี ลุกได้นะฮะ แล้วก็ เวลาใบนี้ครับตี vanguard ถ้าเกิดเป็น wave สี่นะครับ สามารถจั่วหนึ่งแล้วยิงได้ครับ ต่อมาครับก็จะเป็นพวกของซับเป็น Storm ละ ใบที่บอกว่า เวลามันตีถ้าเกิดเป็น wave สี่หรือมากกว่าใน turn นี้ ใน order zone มีออเดอร์ Maelstrom อยู่มันจะปัดหมื่นหนึ่งฮะ แล้วก็ตอนจบ battle เนี่ย เอาเข้า soul ครับ ไอดอลนะครับ เอาเวลาตีสามารถ soul blast หนึ่งครับเลือก Maelstrom หาผ่านได้ต่อมาตอนจบ battle ครับที่ตี ถ้าเกิดเป็น wave สองนะฮะใน turn นี้สามารถลุกได้ ถ้าเกิด vanguard Maelstrom ครับลุกอยู่นะ แล้วก็ ซี บี ลุกนะไม่มีอะไร แล้วก็ถึงคุณจะเล่น nation เขียวนะผมแนะนำนะเก็บเมเปิลติดมาด้วยพวกเรียนนอนอะไรอย่างเงี้ยใช้ได้นะ นะครับ ต่อมา วิว Assault ครับ บอกว่าตอนจบ battle ครับที่มัน boost ถ้ามี vanguard เป็น Maelstrom สามารถ soul blast หนึ่งเลือก rear guard สองตัวครับสลับตำแหน่งกันได้ ต่อมาก็จะเป็นของโปกิเตอร์และก็จะมีสองใบซึ่งก็คือของโลโลวาเนาะใบแรกครับ บอกว่า เวลาใบนี้โดน retire จาก rear guard นะครับโดยเทคแล้ว vanguard นะครับเป็นกิตเตอร์สามารถเลือก rear guard เกรดหนึ่งหรือต่ำกว่าบวกหมื่นได้ถามว่าบวกให้ใครใช่ไหมบวกให้โมเกะโมเกะครับอ่า ต่อมาตัวทำ wave โลโลวา ตอนเริ่มต้น main phase ถ้าเกิดเราไม่มีโมเกะโมเกะนะเราสามารถ call ได้ ต่อมาครับจากมือตอนจบ battle ครับที่เลดี้ลีน่าตีนะฮะ แล้วฝั่งข้ามเป็นเกรดสามครับหรือสูงกว่าก็ได้ retire นะครับ rear guard นะครับติดเลดี้ลีน่าตัวหนึ่งนะครับแล้วก็โมเกะโมเกะเนาะพอไปนี้ลงมานะครับเพิ่มพลังของตัวนี้ให้เท่าโมเกะโมเกะนั่นเองนะสมมุติโมเกะโมเกะเรายืนสี่หมื่นใช่ปะไอตัวนี้ลงมาก็คือจะบวกอีกสี่หมื่นนะอ่าประมาณนั้นครับ ก็ของน่าเก็บบล็อกนี้เหรอผมว่าถ้าเกิดไม่รวมคุณเล่นมันสตอมกับโลโลวานะผมว่าของน่าเก็บอ่ะมันก็คงจะมีแค่ มีจอกกับมีเมเปิลครับแค่นั้นนะฮะ ถ้าเกิดคุณไม่เล่นพวกนั้นนะ อ่าประมาณนี้ครับ โอเคไปที่สีสุดท้ายกันเลยครับ ก็โอเคมันไม่มี nation จัดไปแล้วนะผมลืมว่าบล็อกนี้มันมีแค่ห้า nation นะฮะก็สำหรับบล็อกแปดก็คงน่าประมาณนี้นะฮะสำหรับของน่าเก็บเนาะจริงๆบล็อกนี้มันเป็นการเริ่ม encounter นะของน่าเก็บมันก็อาจจะยังไม่ค่อยเยอะแต่หลังบล็อกสิบเป็นต้นไปเนี่ยมีเยอะแน่นอนนะฮะก็ ประมาณนี้นะครับก็ เดี๋ยวบล็อกเก้ามาเมื่อไหร่เดี๋ยวก็คงตามมาฮะคลิปพวกนี้นะฮะก็ ของน่าเก็บก็ทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะก็ มีใบนี้เล่นกับเมสยาได้นะครับเก็บไว้ได้นะถ้าเกิดใครจะเล่นนะฮะ มีเมเปิลครับที่สำคัญเนาะ เออตัวไหนแดมครับ จอกครับใบสามัญของเลกาลิสเลยแต่ว่าในอนาคตก็มีใบอื่นเพิ่มมาเรื่อยๆนะก็ไม่ใช้ตลอดแล้วนะ อาจจะได้ใช้แค่บาง deck ที่มันหิวเพอมากๆครับ มีอะไรอีก ออเดอร์ภูเขาไฟครับเอวาอากิเต้นะครับข้างคาวนะฮะใช้ได้ ลูอาร์ตครับแกมเกตสามัญเหลืองนะฮะ มีอะไรอีก แต่เลื่อนก่อนนะฮะ ออเดอร์คาเลมิตี้ถ้าเกิดคนอยากเล่น จี โฟร์ ก็เก็บมาได้ครับ ไม่มีปัญหาอะไรฮะนี้ นะครับแล้วก็มีอะไรอีกไหมน่าจะไม่มีแล้วมั้ง คิดว่าน่าจะหมดแล้วนะ อ่ะแล้วก็ตัวไงแดมครับแต่ไม่ค่อยสามัญครับ ตัวหาออเดอร์ครับเก็บมาก็ได้นะฮะ คิดว่าน่าจะหมดแล้วนะโอเคก็คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับอยากได้อะไรก็บอกกันได้นะครับแต่อาจจะไม่มาบ่อยขนาดนั้นนะเพราะว่าก็มีคลิปอื่นให้สลับกันลงอยู่เนาะนะครับโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ